ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน วันนี้มาตามแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะ มาฟังความฝันนำกันว่าพ่อเพิ่นจะฝันตัวใดอ่ะสำหรับงวดประจำวันที่
นี่แหละบุญม่วนค่ะ
สิบหก กุมภาพันธ์ได้ไปย้อนเด้อ
เรา
มาติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ผมดูตาทิพย์ครับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี หัววันที่สิบหกกุมภาพันธ์
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอฟ ซี ก็รับบ่ไหวทั้งโทรศัพท์
โอ้
ฮะ
สายไหม
เป็นยังไงพ่อ
ฮะ
เป็นยังไงที่รับเอาไว้
ไว้มันหลายแล้ว
โอ้บารมีหลายตัวนี้โอ
เออ
เออ
้ค่ะ
ถามข่าวถามข่าวเตี้ย
เออ
เพราะว่าไม่ให้นอนแต่ว่าแต่ตีสอง
เพิ่นจะได้นอนอยู่นี่
เอาไปได้เลย
สายบุญหลายเด้
ที่
ว่ามันล้นทีบล้นแดนพี่น้อง
ลางคนก็ต่อว่าบ่เบิ่ง LINE ให้
โอ
โอ้้ทักเขามาบ่ตอบ
โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด
เออ
โอ
ขอ้โทษขออภัยเด้อเอฟ
เออเอาพี่น้อง
ซีก็ได้
ปู่ก็บ่ทันได้อ่านพี่น้อง
อืม อืมเพราะว่า
อ่า
เมื่อย
หลาย หลายคักรับบ่ทันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
เอาไงว่าลงเคี่ยวไว้พุ่นละปีหน้าพุ่นละพี่น้อง
โอ้
แต่ละคน
ค่ะพ่อ
มันบ่ได้เบิ่งปั๊บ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 
แม่น
คือนาง
เออ
แม่นแม่นแม่น
ทางใน
ครับ
อ่า
โหราศาสตร์มันต้องเอาวันเดือนปีเกิดคำนวณ
อ่าเออ
ครับ
ซั่วสิแล้ว
เออ
อืม
แต่ละคน
อื
ผู้มาก็มาจากต่างหม่องต่างบ่อนเนาะพ่อ
ม
แม่น
โอ้
ส่วนมากก็ไล่มาทั้งญี่ปุ่น
โอ
โอ้
้
อังกฤษ
ค่ะ
โอ
ส้หรัฐ
อืม
สวีดอกสวีเดนพู้นล่ะ
ป๊าดโธ่
อืม มาไกล
อืม
หลาย
อืม ครับผม
บ่ธรรมดาแล้วพี่น้อง
แต่ซุมไลน์
อืม
ซุมในไทยก็โทรมา
อืม แต่ว่าผู้หนึ่งก็บ่แม่นใช้เวลาน้อยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
อืม
อืม บางคนก็เป็นเกือบชั่วโมง
คำนวณ
ถ้าเราเมื่อคืนนี่ก็บ่ทันได้นอนเลยพี่น้อง
แต่คุยกันเนี่ย
แม่น
ครับผม อืม บัดนี้ซั่วสิผู้หนึ่งสิแล้ว ซั่วสิหนึ่งผู้แล้ว
เว้าพรวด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 ไปแล้วเลยไคเดะ
ครับ <chuckles> เออ เพิ่นก็สอก็ถามอยู่หั้นเนาะ
แม่น
อืม แฮ่งว่าแต่ละคนนี่ชั่วโมงขึ้นนี่เลยบ่พ่อ
บ่ถึงดอก
นี่
ประมาณสามสิบนาที
โอ
สี่สิบสามสิบ้
ครับ สามสิบสี่สิบนาทีนี่ก็แฮ่งว่า
แม่นใช้เวลานานอยู่
ครับผม นั่งหกชั่วโมงก็ต้อง
อืม
ต้อง ต้องได้ขยับขยายเนาะพ่อเนาะ บ่ซั้นมันเมื่อย <laughs> เออ
หลังจาก ดูดวงแล้ว
อืม
ค่ะ
ไล่ทั้งโทรศัพท์
โอ
เออ
ทั้ง LINE
้
โอ้
แต่ละมือ
ฮอดสองทุ่มก็หยุดแล้ว
ค่ะ
บ่ไหว
อ่า
<laughs>
โอ
หา
้
บือเลยหมดเวลาเลยแม่นบ่พ่อ
ตาลาย
<chuckles> อืม
อืม
อ่า
ครับผม หลังจากงวดที่แล้วพ่อ
พอดี อืม
งวดนี้ฝันจั่งใดพ่อ
อืม
งวดก่อนบ่ทันฝันนี่ล่ะ
เออ
อืม
มาฝันฝันเมื่อคืนนี่ซ้ำ
โอ
ติ
แม่น
้ ฝันแล้ว
อืม
อืม
ฝันว่าได้ไปบ้านเก่า
อืม
อืมมาอีกแล้วเลข
ห่วย
บ้านเก่าอีกแล้ว
ตัวเก่าบาดนี้
อีกแล้วพ่อ
แต่บ่เห็น
บ้านเก่าอีก
นี่คันว่า
พ่อเห็นแม่ดิ
ฮะ
อืม
บ่เห็น
บ่เห็น
เห็นตั้งแต่เขาม้างเขาลักม้างเฮียน
ป๊าด
เอ้า
อืม
โธ่
เห็นเฮียนอีกแล้วบ่พ่อ
เห็นเสากองเอา เฮียนกูว่าไปจังไหนคือเป็นจังซี่ว่าซั่นเห็น
อืม
อืม
สองคนยืนอยู่กำลังสิเฮ็ดอิหยังบ่
ครับ
อืม
จัดใหม่เอาหมู่เจ้ามาม้างเฮียนข่อยจังไดว่าซั่น
อืม
อืม
บ่จักแล้วว่าซั่น แต่บ้านบ่มีคนอยู่ว่าซั่นบ่มีคนไงมันเฮียนมีเจ้าของว่าซั่นบ้านเก่าผู้นี้
โอ้
อืม
โอ
อืม
้
โอ้ย บ่ไหวได้แนวนี้ว่าซั่น
อืม
เอาโทรศัพท์มารู้แจ้งตำรวจว่า
เออ
โอ้ย
อืม
แล่นจักว่าแล่นไปไส
เออ
โอ้
สองคนน่ะ
ครับผม
ไปไปไปกับพี่ชาย
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
ผู้ชาย
อืม
ชายทั้งคู่ สองคน
อืม
ม้างเรือนลงเหลือแต่เสากองอ้อยอยู่
แม่น
อืม
เหลือเสาจากต้นพอเข้ามา
มันบ่เหลือแล้วเขากองไว้จุ่มคุ้มอยู่เนาะเขามั่ง
โอ้ อืม
ยังแต่เสียวรถมาแก้วว่าซั่น
โอ
เออ้ เสาก็เอาลงเบิด
นี่
บ้านเลขที่เก่า
เออ
มันเลขสี่
อืม
เก้าหก
อืม
อ่า
เก้าหก
แม่น แต่หมอสิตีว่าเก้าห้า
เก้าห้า
อืม มันเอาลงที
พอเขามั่งลงนี่
โอ้ ม้างลง
นะ
อืม
แล้วก็สองเก้า
สองเก้า
อืม
เก้าสองเก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสอง
เออเท่านี้แหละ
สามเม็ด
อืม
เพราะมีไส้สองคนมั่งเฮียน
แข็งแข็ง
ครับ
โอ้ ครับผม
ปกติพ่อฝันเห็นเฮียนมันเป็นตัวไหน
วันนี้เฮียนเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดแต่อันนี้เขามางออก
แม่น
เออบ่มีหยังแล้ว
เอาเจ็ดเก้าอีก
เจ็ดเก้า
อืม อืมเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าหลักร้อย โอ้หลักสิบ
อืมครับผม
มาคักกว่าละเก้านี่
เก้ามา
ไม่
โอ
อืม
ครับ
อืมมาคักแล้วบ่เก่า
้
แม่น อย่าไปออกงวดรุ่นให้ออกงวดนี้
เออ
เนาะพ่อเนาะ
<laughs> อย่าออกน้ำก้นเด้อติ
ไล่ก้นน้ำ
อืม
สุเทียแม่
ครับ
อืม
อืม
เรียนน้ำคนเรียนเรียนเนาะพ่อเนาะ
แม่น อันวันนี้ออกงวดรุ่นพุ่น
อืม
เรียกตัวเก่าก็อย่าลืมนะหนึ่งหนึ่งนะ
อ่า
โอ้ตัวเก่าของพ่อ
อืม
แม่น
คู่กันเด้เอาไว้
อืมครับแม่นอีหลีอยู่
อืม
เพิ่นฝันคักได้งวดนั้น
อืม ยังบ่ทันมาอยู่
แม่นมาออกงวดนี้หนึ่งหนึ่งน่ะ
อังคารมาออกคนนี้ว่าติ
แม่นแต่คาดว่าล่างแน่นอน
โอ้
อืมหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ถ้า
หนึ่งนี่
ถ้าหนึ่งจะมาบ่พ่อ
อืม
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 เก้าหก เก้าห้า เก้าสองเก้าเจ็ด
ครับ
ครับ
ฝันเห็นเฮียนมักสิเป็นเจ็ด
อืม
อ่า
ชึบ
พอเสียเก้าสองมาจากไส
ครับ
ครับ
คนสองคน
โอ
โอ
อืม้
ครับผม อื้ม
แล้วบัดสิกลับมาบ้านว่าซั่นไปเบิ่งเฮียนดิ
อืม เออ
สิกลับมาถีบจักรยาน
เออ
ครับ
ขี่จักรยานกลับ อืม
จักรยานเป็นสอง
โอ้
โอ้
มีสองล้อ
เออจักรยานสองล้อเป็นสองก็เลยมีเก้าสอง
แม่น
อืมครับผม
อืม
ไล่ให้มันเบิดเลยออกจากหันละ
อืม
<laughs>
มันก็มีแต่
มักน้ำอยู่ได้มักน้ำอยู่ได้เก้าหกพ่อกับเก้าเจ็ดนี่
อืม ถึงว่างวดนี้บ่ให้ฟิว
อืมไม่มีแผ่ว
ไม่มีแผ่ว
ว้ายจนตกใจ
อืม
อืม
ไปเบิ่งเฮียนจังไหนเฮียนก็ม้างซะอุปาทว่าซั่น
โอ
ครับผม
ไป้กับพี่ชายเราตายแล้วดิ
ครับ
อ๋อ
พี่ชายก็ได้
โอ้
เสียไปแล้ว
โอ้เนาะจังได๋คือคนบ่ทันตายไปนำกัน
อืม
โอ้ยเอาโทรศัพท์มาสิโทรบอกตำรวจว่าซั่น
อืม
อืม
อ๋อ
เฮ้ยบ่ทันได้ว่าเศร้าโทรศัพท์ซ้ำไปแล้ว
ครับอืมแล่นหนีก่อนเหรอ
แม่น
เอาเขาคือหนีแล้วพ่อสิได้บ่
เอามันย้านเพิ่นสิถูกจับเนาะมาเฮียนผู้อื่น
ที่
เพราะมันมันมันยัน
อืม
ไม่ฟันนั่นยานเรื่องนี้เลยจี
แล่นหนีดิคนสองสองคนหนี
อืม
ผู้ชายทั้งคู่
อืม
เก้าหกเก้าห้าเอาเอาไงไปเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
อืม
ก็สิมีตัวกันเนี่ยคือหนึ่งหนึ่ง
โอ้มัน
แต่ว่าสองมันหนีเลยเด้พ่อ
พี่น้อง
โอ้มันยันบักหนึ่งเก้าหนึ่งบ่พอ
เออ
เออมันหนึ่งเก้าหนึ่งพอ
ก็ เด่นคือเก้า
เอ้าหนึ่งเก้าหนึ่งมันก็
<laughs>
เก้าหกและเก้าห้า
หนึ่งหนึ่ง
โอ
เออ้
วงกลมไปเลย
โอ
ยังเหรอพ่อ้บอกยังอีกเหรอพ่อ
เก้าหกและเก้าห้าวงกลมไว้เลย
เออ
อืมอืม
เก้าหกเก้าหาพี่น้อง
เอาวง
อ่า
สองเม็ดแข็งๆพี่น้อง
อืม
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 เด่นเลยล่ะ
อืมเด่นเลยสองตัวนี้ละวงให้เรียบร้อย
อืม
แต่เลขมันเป็นบ้านเลขที่เก้าสิบหกเขาม้างลงกองลงอยู่พื้น
ครับ ครับ
มันก็สิเป็นเก้าห้า
โอ้ลดลงมา
อืม
แม่น
เฮือนม้างออกแล้วเหลือแต่บ้านเลขที่
อืม
แม่น
อืม
อืม
แข็งเป็นแข็งพี่น้องเอฟซี
ปานเขาปาดคนแล้ว
แม่น
<laughs> โอ้
สองเม็ดแข็งแข็ง
อืม
อืม
ว่าก่อนนอนก็ว่าพระแล้วก็ขอเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ อืม
อืม
คันให้เป็นตัวมันเลยมักขึ้นมักลงฝันปัญหาจังซี่ละมักสิถือ
อืม
อืมครับผม
อืม
อันเห็นเฮือนเก่า
คือเก้า เก้าหนึ่งหรือออกเก้าเก้าศูนย์
ครับผม
เออ อันนี้ก็ที่คือคือกันแล้ววะติ
อื
แม่น
ม
ครับผมอืม
อืม
ก็หลายหางพี่น้องสี่คู่
สี่คู่
สี่คู่เด่น
อืม
วิ่งเก้า
อืม
หนึ่งหนึ่งนี่มาจากงวดที่แล้ว
อ่าแต่ต่องวดพุ่นล่ะฝันว่า
ค่ะพ่อ
อืม
อีเคยมาละผู้หญิง
โอ้ผู้เก่าอันอีก
อ่า
เออ
อืม
เอาดอกไม้เล็บหูสีขาวมาน่ะนะแต่ของ
อืม
อืม
บ่ตีใส่เลขดอก
ครับ
ค่ะ
เอามันหยังเนาะสั่นรับแขกว่าไหวเลยตื่นขึ้น
โอ
เออ้
เลี้ยงกันหลายใส่
โอ
โอ้้
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
อืม
โอ
กลุ่มละเจ็ดกลุ่มละห้า
้ อ่า
มานำกัน
ค่ะ
ครับ ไปตีสองตี
พ้นพิสัย
อืม
พ้นพิสัยบ่มา
ครับ
อืม
แต่ไกล
โอ้หลังจากคืนที่ฝันว่ามีผู้หญิงเหน็บหูเอาดอกไม้มาให้นี่ยามมื้อเช้านี่แขกเต็มเลยบ่พ่อ
แม่น แม่น
ป๊าด
เออ
โอ้
เพิ่นมาให้โชคคักเนาะ
อืม
เนี่ย
อืม
พ้นพิสัยมาส่งราหู
โอ
อื้
ส่งราหูกลับไปบ้าน
ม
ค่ะ
ครับ
เขียนเลขให้จะว่าเลขตัวใดนะเลขดวงเขา
เออ
ครับ
ไปถือเลขล้านหนึ่งว่าซั่น
โอ้ ฮะ
ฮะ
เปิดบ้านมาเลยแล้วบ้านนั่น
ล้านหนึ่ง ป๊าด
สิมาส่งราหูซั่น
โอ
ค่ะ
เอา
้
ส่งจังไหนเขาต้อง
อืม
มีราหูมันจังได้ดิ
โอ้ต้อง
เออ
อืม
<laughs> มาว่าอยากส่ง
สิส่งเอาเลยนั่น
โอ้
เออ
<laughs>
เออ
เคยเคยได้น้ำเหล็กแล้วหู
เออ
วันนี้วันนี้ถือเป็นล้านก็เลย
เออ
โอ
สิกลับมาอยากให้ส่งอีก
้
ถือเลขดวง
ไทบ้านขอยไปส่งราหูมาเพิ่นให้เลขมาน่ะ
เออ
ค่ะ
มาฝันดีนำรถเลยว่าซั่น
โอ
โอ
เออ้
ดวง้เพิ่นเนาะ
ได้เพิ่นเพิ่นถือล้านหนึ่งว่าซั่น
โอ
ป้าดโถ
เออเล้ขดวงกันพี่น้อง
อืม
เลขดวงเพิ่นนะพ่อเนาะ
ปาดโทษพี่น้องอืม
โอ้แม่นเด้เลขดวง
ครับผม
ค่ะ
แม่น
อืม
อืม เอานั่งอยู่นี่มีดวงทุกคนจำได้บ่ตัวใดบาดนี้ <laughs> เออ
อืม อ่า ที่เนี่ยก็มีอยู่นี่หกเก้าหกเก้าเลย
เออ ครับผมอืม
หกเก้าเลยพ่อไว้
เออหกเก้าบ่
อืม
เอาแม่ดวง
อืมเอานี่
เอ่อว่าเพิ่นเลขดวงที่เด่นๆน่ะศูนย์
ครับ
ค่ะ
สี่
เออ
เลขดวงที่พ่อ
ศูนย์สี่ของผมนี่นี่
ศูนย์สี่บ่พ่อ
บ่รู้แล้ว
ของแจนพ่อไว้บ่
เออ
<laughs> เออจำได้อยู่
โอ้
ไล่มาคนมาดูได้หลายแต่เลขศูนย์
ค่ะ
ครับผม
สี่มัก
เออ
โอ
โอ้
ค่ะ
้
มันยังว่าแม่นเลขฝันมันไม่เลขเจ้าของ
เออ
ครับผม
ครับผมอืม
อันอยากได้เลขดวงเต้พ่อเต้
นั่น
อืมเอาจำได้แล้วครับเลขดวงเจ้าของศูนย์สี่เออ
อืม
เออ
นะ ลงมาอีกต่างหาก
ยังอีกไหม
ลงศูนย์สี่ให้
เออ
<laughs> เอามัก
เอ้าเก้าหกนี่จานสบาย
ครับผมเอาเก้าหกหกเก้านี่ละ
ศูนย์สี่ก็เพิ่งออกไปเนาะ
เลขมันออกมาอยู่บนอยู่ล่าง
ครับ
ครับผม
ค่ะ
พิจารณาให้ดี
แมนครับผม
พิจารณาดี
หมอก็
อืม
บ่ได้ไปปั้นเนาะฝันเอา
อืมอืมครับผม
ครับผมอืม
คันบ่ถือก็ขอโทษขออภัย
ครับผมอืม
ฝากก่อน
ซื้อเลข
พ่อแม่พี่น้อง
ให้ซื้อไปติดตามไปหนึ่งงวด
ครับ
เออ
ซื้องวดนี้บ่ออกให้ตามไปงวดรุ่นว่าง
โอ้
โอ้
ครับผม
อืมเคล็ดลับ
อืม
เลขดวงคือกัน
อื
ครับผม
ม
คนเนี่ย หมอที่จับเป็นเดือนเดือนนี้มันตกหยัง
อืม อืม
เดือนหนึ่งมันมีวันที่หนึ่งและสิบหก
อืม
ครับผม
ครับผม
นะ
อืม
ตามไปด้วย
อ่า
อื
ครับผม
ม
อ่าโศกโศกมัน
ฝากตอน
ว่าพ้นเลขดวงซุ่มมาเบิ่งดวงเนี่ยจับได้เป็นศูนย์สี่
หมานครับผม โอ
โอ้ต้รงกันเยอะที่สุด
หลายตรงตรงกันหลายบ่ครับพ่อ
นะ
ตรงกันหลายบ่
ตรงกันเยอะบ่
แม่น
อ๋อ
อืมเอา
โอ้
เลขที่เขาดวงฟันธงว่าเขาสิได้ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่พี่น้องอันนี้ก็
อ๋อ
เอาสิได้เอาสนามบาทนี่
สิเขียนไว้จักหน่อยแน่นะเนาะพ่อ
อืม
อ่าศูนย์สี่
ศูนย์สี่
กันไว้ตัวทั้งใต้ก็ได้ดอก
เออ
อืม
เพราะว่าแบ่งปัน
โอ้เอา
อืม
เป็นมันมาจากพ่อหมอบอกสู่ฟัง
อืม
อ่า
ไผมักกะจัดบ่นั่นบ่เป็นหยังเป็นแม่น
เลขดวงตรงกันหลาย
เออดวงตรงกัน
แม่นแม่น
อืม
ตรงกับ
เออ
ของพ่อไว้อีกบาทนี่
งวดที่แล้วได้หลายปานใด
เอ้าพ่อไว้กะ
อืมศูนย์อ่า
เออได้อยู่ว่าซั่น
ศูนย์สี่บ่
ครับผมเออ
อ่าครับผม
โทรมาจากกรุงเทพฯ พุ่นนี้
เออ
ครับผม
ได้อยู่ว่าซั่น
อืม
นึกว่าบ่ได้
อ่า
อืม
<laughs>
เขาพอเกิดพศศูนย์
ตอน
ครับ
สี่
พ่อแม่พี่
เออ
โอ
น้องครับผมขอ้ให้เฮงๆปังๆครับ